คอนจูเนียร์-มาร์คมาเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ยังไง
ก็ เล่าความประทับใจ
อ่าเอาความ
ผมกับบุ๊กตอนนั้นกำลังถ่ายความลับบทเพลงกันอยู่
อ่าใช่
ไอจูเนี่ยโทรมาประชุมสายนะไอฟอสเดี๋ยวมึงกับไอบุ๊กอะมาขึ้นคอนกูนะ
อืม
กูอะเช็คคิวกับแม่ยุ้ยเรียบร้อยแล้วพวกมึงอะว่าง
อ่า
มัดมือชก
มัดมือชก
พวกมึงยังไงพวกมึงก็ต้องมา
เออ
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าบุ๊กมีแอบวางแผนกับฟอสไว้นิดนึง
ว่า
แต่ว่าเพิ่งมารู้ว่าเขาอะรู้กันอยู่แล้วว่า
อ่า
ว่าว่าเขาไม่เชื่อหรอ
ใช่
เออบุ๊กคือบุ๊กก็วางแผนไว้อย่างเนียนเลยนะถ่ายรูปเก็บไว้
อ่า
สองวันก่อนขึ้นคอน
ไม่มีแฟนๆคนไหนเชื่อเลย
บุ๊กก็ต้องมีสักคนอะ
พี่ว่าไม่มี
ใช่ใช่เหรอ บุ๊กก็ต้องมีบุ๊กก็ต้องมีเพราะว่ามีคนแบบใน X แบบแอบเชื่อนิดนึงเฮ้ยหรือว่าฟอสบุ๊กจะออกกองจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อาจจะมีบ้างอ่ะมีบ้าง อ่า อืมแต่บุ๊กลงคนเดียวปอนไม่ลงไง
ใช่ ลงลงบุ๊กให้ฟอสลง
เอาลงลงงั้นเหรอ
ตอนแรกจะไม่ลงแต่ว่า
ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเนียน
ผมว่าเนียนอยู่
เออมัน
ผมบอกเชื่อผมฟอสลงยังไงก็เนียน
เออ
พอลงไปปุ๊บ เราก็เห็นเฮ้ยโหคนแม่งเชื่อเยอะเลยว่ะนี่บอกแล้วเรื่องนี้จริง
อืม
ใช่แต่คือว่าเราก็ต้องพูดตรงว่าคอนคนอื่นอ่ะเราก็ติดอย่างคอนแบบเออเพิร์ธซานต้าเราก็ไม่ได้ไปเพราะว่า
อ่า
ใช่
เราถ่ายโชว์
เจมโฟร์ก็ไม่ได้ไป
เจมโฟร์เราก็ไม่ได้ไปใช่ครับก็เราก็รู้สึกว่าเออแต่จูเนียร์โชคดีมากแบบว่าเออมันว่างพอดี
อยู่ได้จริงๆใช่ไหม แต่คืออาขึ้นมาเริ่มจากพี่ฟอสก่อนเลยขึ้นมาเป็นยังไงครับ
ครับผม อ่า
ระหว่างที่รอเขาของเรา
ระหว่างที่รอเขา
หล่อมากนะช่วงนั้น
เออ
ใช่คือจริงๆ
คนชมเยอะนะ
แต่ไม่รู้ไอ้จูมันจะหึงอะไรนะ inner คือแบบว่าระหว่างที่รอจูจูเนี่ยผมเนี่ยเป็นพี่ชายแบบนั่งรอเป็นเพื่อน
อ๋อ
inner คุณมันไม่ได้ ผมนั่งมองอยู่ยัง inner มันไม่ได้
หน้าตาผมออกจะได้พี่ชายที่แสนดี
อัดไหนลองดูสิ <laughs> ไม่น่าใช่
ให้ผมไปนั่งเป็นเพื่อนคุณไหมครับ
แต่คือทันนี้ที่คุณขึ้นมาเสียงกรี๊ดดังกว่าเสียงเพลงนี่เป็นไง
ผมเสียงกรี๊ดดังมาก
เป็นไง
ในหูผมไม่ได้ยินเลยเลย
อืม
ผมใช้ตอนร้องนี่คือใช้ใจนำทางแล้ว
อ่า
ใช่เพราะแบบไม่ได้ยินเลยเลยจริงๆหูดับมากดังจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่กรี๊ดให้นะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็โชว์ของพวกเราที่เราได้ไปโชว์กันในแดงกับเขียวของก็เออ
อืม
เออก็ต้องขอบคุณพี่มิกกี้เหยาด้วยที่คิดโชว์ดีๆให้เพราะว่าโชว์นั้นสนุกมาก
มันมากครับ ใช่
ใช่เหมือนให้บุ๊กกับจูเนียร์มาปล่อยของกัน
ใช่
เป็นยังไงพี่บุ๊ค
เป็นไงฮะโชว์นั้น
โหมันมาก
ปล่อยของจะเต็มมาก
คือตอนคือบุ๊กเล่าก่อนนิดนึงคือตอนแรกอ่ะแต่เล่าในคอนไปแล้วล่ะครับใช่คือตอนแรกอะบุ๊กกับจูอะคุยกันจูก็แบบว่าเฮ้ยบุ๊กช่วยเลือกเพลงหน่อยเพราะว่าเออจูก็จูก็น่ารักอะจูก็อยากให้แบบว่า เหมือนอยากให้เราแบบเออ
อ่านเสนอได้อ่ะ
อยากร้องด้วยใช่เพราะเราก็แบบเป็นส่วนหนึ่งในในในโชว์นั้นอะไรเงี้ยจูก็เลือกเพลงมาปึ๊บประมาณห้าหกเพลงปึ๊บบุ๊กก็จิ้มไป เห็นเพลงนี้ละแดงกับเขียวเฮ้ยก็มาไปสองเพลง
เราคิดไหมว่าจริงๆมันน่าจะเป็นเท่ๆหรือมันออกทรงนี้ได้ยังไง
คิดเลยตอนแรกนี่บุ๊กคือแบบกะบากคิ้วเลยฮะ
คิด
อ่า
กะบากคิ้วกะแบบไว้หนวดเลย
แล้วเดินมาหาผม
สรุปเข้าห้องซ้อมวันแรก
ฟอสกูว่าเท่ไม่ได้ว่ะต้องต้องฉีกแล้ว
อ่า
โจ๊ะ
โจสนุกอะไรเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมมารู้วันวันซ้อม
อ่า
ก็คือพี่มิกพี่มิกที่เป็นเอ่อเป็นผู้อาใช่
โครงการ
choreograph ครับเขาก็
โลกราฟ
มาถึงก็ใส่ท่าแรกเลยบุ๊กแบบไม่ใช่ละ
แต่ก็ออกมาโอเค
ใช่ ถ้าจะสนุกครับบุ๊กรู้สึกว่าเออมันก็แปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เออได้ได้ได้ ได้เป็นแดงกับเขียวอีกเวอร์ชันหนึ่งใช่ครับสนุกดีเลย
พี่ขอรีวิว outing นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆเป็นวีรกรรมหลายๆคู่มีวีรกรรมของเรามันไปมีภาพจดจำอะไรบ้างรอบนี้อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเอลซ่าผมหน้ามาปะ
มันมีหลายมันมีหลายเวอร์ชันมากที่หลายคนแชร์กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างสำหรับคู่เรา ที่มันจะไปสู้คู่อื่นเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา ก็เนี่ยเอลซ่าผมหน้ามาของฟอส
อ่า
บุ๊กว่ากินขาด ใช่เพราะ
คือของของเรามาน้อยแต่มาก
อ่า
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมเนี่ยถ่ายคนอื่นซะเยอะ
อ่า
ใช่ใช่ไหม
ใช
ก็คงงานหนักมาก
่
ทรงงานหนักมาก หัวเรือใหญ่จิมมี่ซีฮะ
มัน ทำการบ้านกันยังไงบ้างตอนนั้นเพราะว่าหลายๆคู่เขาก็มีแอบซุ่มจนมาเจอวันนั้นทีเดียวอะไรเงี้ยหลายๆคน
ของเราไม่ซุ่ม
เออ
ของเราบอกบุ๊กบุ๊กซีนเนี้ยเราเกิดแล้ว
อืม
อยู่ที่เราแล้วเพื่อนเราจะเป็นคนกำหนด
ฮาฟอสมากเลยฟอสบอกว่าพี่ครับพี่ครับ ขอท่าจบแบบอลังกว่านี้ได้ไหม
อ่า
เขาเลยไปคิดท่ามอเตอร์ไซค์มาให้เพราะผมเป็น
เออ
อ๋อ
ประธานสีอ่ะ
เออ
อ่า
มันจะ landing แบบธรรมดาไม่ได้อ่ะ
เออ
ใช่มันต้องสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
เอลซ่าเขาไม่มีหน้าม้าก็ไปใส่หน้าม้าให้เขา
สตาร์ทเสร็จอีก
ก็คือสร้างสร้าง
แล้วหน้าม้าผิดด้านด้วยนะหน้าม้างออย่างนี้
สร้างเอกลักษณ์ใหม่
ถูกแล้ว
ใช่เหรอ
เออถูกแล้ว
เออไออันนึงก็คือเสื้อที่เราเขียนข้อความสลับกันอะไรเงี้ยหลาย
อ่า
อ๋ออันนั้นช่วยกันคิด
คนแบบว่าเอ้ยมัน
อันนั้นช่วยกันคิด
แอบ แอบความฟินอะไรอย่างเงี้ยอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันมันคือชุดแบบ outing ที่สุดในโลกเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็พูดได้เต็มปากว่าสายรหัสเทวดาเนี่ยมันที่สุดในโลก
อ่ะ
โอ้โห
ถูกไหมฮะผม
อ่า
ถ้าดูตาม engagement
โอ้โห
ตามสถิติมันคือที่สุดในโลก
เพราะมันเทรนโลกทุกทุกอี
อ่า
พี ไง
ใครเถียงได้ก็เถียงได้ก็ก็บอกผมด้วยนะแต่
อืม
เขียนได้ก็ไม่ทันแล้ว
ผมไม่รู้ว่าเพราะว่าเออ
เพราะเราพูดไปแล้วเออเราพูดไปแล้ว
คือเราก็ดูทางเชิงสถิติว่าเออสายรหัสมันก็ที่สุดในโลกของปีที่ของปีของปีนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาเป็นเพราะว่าธีมของปีนี้มันคือ
อ่า อ่า
ที่สุดในโลก
อะไรก็ได้ที่สุดในโลก
ตัวเดียวในโลกด้วย แต่ละแต่ละตัวของแต่ละคนเลยเสื้ออะไรเงี้ย
อ่าใช่อันนั้นก็แบบเออเป็นส่วนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คิดคิดจะเอาแอบประมูลให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปไหนแล้วไม่รู้ครับน้องๆถอดทิ้งไปหมดแล้ว
เออ
ใช่แต่จริงๆแล้วธีมธีมที่สุดในโลกก็คือตอนแรกอะบุ๊คคิดกับเนี่ยคิดด้วยกันหกคนอะไรเงี้ยใช่คิดว่าแฟนๆน่าจะคิดถึงแหละสายรหัสเพราะมันก็จบไปสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นสายรหัสที่แบบคลั่งรักที่สุดในโลกอะไรเงี้ย
คิดด้วยกัน ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะในเรื่องก็เป็นคลั่งรักเหมือนกันนี่เราก็เลยเออเขียนชื่อไปเลยใช่
อ่า โอเคเพื่อขออีกนิดนึงเกิดแต่กับบุ๊ก
อะไรอ่ะ
ล่าสุดเมื่อวานรถยาง
อ๋อใช่
หลายคนมองว่าเออทำไมมันต้องเกิดจากกับเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอายังยังแบนเหรอ
ก็ขับรถมาปกติเนี่ยแหละครับแล้วอยู่ๆก็แบบว่าเหมือนรถเอ๊ะเรามันก็ไม่
ทำไมแบนใช่ไหม
เออมันรู้สึกมันเอียงเอียงนี่ก็แบบเฮ้ยหรือว่าเรา ทำงานจนน้ำในหูไม่เท่ากันสักพักไม่ใช่ละมันเริ่มเอียงไปเรื่อยๆเออใช่ก็เลยเออก็เลยจอดข้างทางครับใช่ก็เลย
เออ งงไหมมันเรื่องเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันต้องเกิดแต่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะสนุกดีใช่รู้สึกว่ามีอุปสรรคแสดงว่าเราจะต้องได้ไปเจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ใช
เออคิดบวก
่
คิดว่า
พอเจอเหตุการณ์
บางทีก็บอกเกิน
ตอนนั้นเรากลัวไหมแบบอันตรายจะเกิดแบบ
บางทีมันอยู่บนถนน
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าบุ๊กเคยเคยมีประสบการณ์แล้วครับใช่แล้วก็
บ่อย
เราก็ขับไปเรื่อยๆแหละจนจนไปถึงร้านที่แบบเขาปะยางได้อะไรเงี้ยใกล้ๆบ้านก็ เออก็ ก็ให้เขาซ่อมให้ใช่ครับ
ปลอดภัยหายห่วง อ่ะสุดท้ายฝาก
สุดท้ายฝากซีรีส์นิดนึงค่ะ
อ่าก็ฝากด้วยนะครับ ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับหรือว่า Melody of Secret นะครับผมก็ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ใกล้จะจบแล้วเพราะเราเล่นกันถ่ายมากเพราะว่าเดี๋ยวฟอร์ต้องมี Scarlet Heart ต่อด้วย แล้วก็เออน่าจะปลายปีน่าจะได้ดูกันแล้วครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนใครที่แบบว่าชอบสาย รักไว้ใส
เอ่อ รักไว้ใส
เออ
เน้นสืบนิดนึง
เออ
feel good
ใช่ก็ฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ก็ฝากด้วยครับ ฝาก Scarlet Heart Thailand แล้วก็ฟอสบุ๊ค Showreel Special พีของพวกเราด้วยครับ แล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นในค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แล้วก็ฝากบ้าน
ไม่ได้
จี เอ็ม ที วี ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ